ยันมานะครับ ตอนนี้มียันมาสี่สิบห้าแรงนะครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ อ่า ราคาพิเศษนะครับ อ่า สามคันนะครับ แล้วก็ยันมาที่มันมีคลิปอ้อยด้วย ก็พิเศษเหมือนกันนะครับ ก็รวมๆแล้วก็มีทั้งหมด ห้า คันนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ อ่ะ เป็นราคา ตัดนะครับ เป็นราคาตัดนะครับ เป็นราคาพ่อค้าเอาไปขายต่อ เป็นราคาลูกค้าเอาไปใช้แล้วคุ้มนะครับ อ่า เป็นราคาที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วคุ้มนะครับ อ่ะ เท่าไหร่ทำไมถึงบอกว่าลูกค้าไปใช้แล้วคุ้ม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ นี่ยางสวยเลยนะครับ อ่ะ หน้าก็สวยหลังก็สวยครับ อ่า เป็นรถขายตามสภาพนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทำงานได้ทุกคันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทำงานได้ทุกคัน แต่นะครับ แต่นะครับ อ่า จะมี อ่า ไม่มีเล่มให้เป็นเอกสารซื้อขายนะครับ เพราะว่ารถมันนานมากแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เป็นรถที่ อ่า ค้างในสต็อกตัดเข้ามานะครับ อ่า ตัดเข้ามาซื้อเข้ามานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะครับ อ่ะ สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ ใครมองหารถไปใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ นี่ยางหลังก็สวยนะครับ อ่ะ งบประมาณไม่เยอะนะครับ อ่ะ ไปใช้งานก็ซื้อได้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ แต่เสี่ยอ้วนไม่ได้เก็บงานให้นะครับ เสี่ยอ้วนจะขายอย่างนี้นะครับ ซื้อเข้ามาก็เครื่องดีเสียงเพราะนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทคันนี้ให้ฟังก็ได้ มีกุญแจอยู่ตรงนี้พอดีครับ อ่ะ อันนี้ยางอาจจะด้อยหน่อยนะครับ อ่า แสนสี่หมื่นบาทนะครับ คันไหนยางสวยก็แสนสี่หมื่นห้าพันก็แล้วกันครับ นะนะ ครับ อ่ะ เสียงเพราะอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทคันที่สองให้ดู สตาร์ทให้ดูทุกคันเลยก็ได้ <laughs> รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ เป็นราคาพิเศษให้เลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่หารถทำนานะครับ งบประมาณไม่เยอะนะครับ อ่ะ อ่ะ เนี่ย เสียงนิ่มๆเลยนะครับ อืม อ่า อันนี้ยางสวยก็แสนสี่หมื่นห้าพันนี่ยางประมาณนี้แสนสี่หมื่นห้าพันคันไหนที่ยางมันไม่ค่อยสวยมาก เดี๋ยวเสี่ยอ้วนมียางมือสองแถมให้นะครับ อ่ะ ใครสนใจใครอยากได้นะครับแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็รถคีบอ้อยนะครับ รถคีบอ้อย ก็ อ่ะ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ อ่ะ เป็นคีบ ซี เอ็กซ์ นะครับ พร้อมรถนะครับ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ขายรถราคาประหยัดนะครับ อ่ะ มีสี่ห้าด้วยนะครับ สี่ห้านะครับ อ่ะ คันนี้ก็ ขายอยู่ที่แสน อ่าแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทก็เหมือนเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเหมือนกันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเหมือนกันครับ แต่สภาพก็เหมือนที่เห็นนะครับ <laughs> ก็คืออ่ารถเริ่มนานแล้วนะครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับ อ่านี่ยางสวยด้วยนะครับ ยางสวยสี่เส้น แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะเป็นราคาพ่อค้านะครับ เป็นราคาคนเอาไปใช้งานนะครับ อ่าอุปกรณ์นะครับ มีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ มีด้านหน้าอย่างเดียวนะ แจ้งก่อนนะครับ อ่าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีด้านหน้าอย่างเดียว อ่ามีเอกสารซื้อขายให้นะครับอ่ารถไม่ได้ติดแน่นรถไม่ได้อ่าค้างไฟแนนซ์ไม่ได้อะไรนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใครที่มีงบน้อยไม่อยากเป็นหนี้นะครับแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่ะสามคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ กับคีบอ้อยครับ แล้วก็ ห้า กับยันมาเออคูโบต้าสี่สิบห้า แรงอ่ะราคาแสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับ วันนี้แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สนใจเอาไปใช้งานนะครับ มาวิ่งดูมาลองขับดูนะครับอ่ะชอบก็อุดหนุนนะครับ ไม่ชอบก็ซื้อคันที่ดีๆกว่าก็ได้นะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจก็อ่ะอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ